ความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้านั่นคืออธรรม เพราะฉะนั้น วันนี้จำเป็นต้องเกิดขึ้น เพื่อที่จะชำระสะสางคดีต่างๆ เหตุทั้งหลายทั้งปวงมันมาจากกรรมเก่าของพวกเราทั้งหมดเลย สิ่งที่พวกเราทำไว้ในอดีตนั่นแหละ เข้าใจดี ว่าด้วยกิเลสตัณหาของพวกเราทำให้พวกเราห้ำหั่นล้างผลาญกัน บัดนี้เวลานี้ หลวงพ่อดีเข้าใจ สิ่งเหล่านี้ ถึงได้อาสา มาแก้ปัญหา ให้กับสังคมโลกของเรา เพื่อหยุดความวุ่นวายให้กับโลก เพื่อหยุด กระแสแห่ง สงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น สงครามเชื้อโรคนั้นได้แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้ว สงครามนิวเคลียร์ กำลังจะ ลุกลามไปทั่วกำลังจะอุบัติขึ้น เพราะอะไร เพราะผู้มีอำนาจ ขาดความ รู้ ขาดความเข้าใจ ขาดความรับผิดชอบ ทั่วโลก ล้วนแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิ หวังอำนาจบาตรใหญ่ หวังครองโลก โดยที่ตัวเองไม่มีความรู้ความสามารถ โดยที่ตัวเองยังไม่มีประสบการณ์ เหมือนประเทศของเรานั้น ที่ผ่านมานั้น เรา มีความวุ่นวายก็เพราะว่าผู้บริหารของเรายังขาดความเข้าใจอยู่ ต่อไปนี้ นับแต่เวลานี้เป็นต้นไปขอให้พวกเราเข้าใจว่า ประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลางของสันติภาพโลก เข้าใจอย่างลึกซึ้ง แล้วมีทางออกให้กับประเทศไทยของเรา ประเทศไทยของเรามีทางออก ประเทศไทยของเรานั้นเป็นจุดยืนของโลก เพราะเรามีพลัง มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ และก็ จักรพรรดินุภาพ องค์พระมหากษัตริย์ของพวกเรา ทศพิธราชธรรม แล้วยืนหยัดอยู่คู่โลกได้ ต่อไปนี้ประเทศไทยของเรานั่นแหละ จะเป็นผู้นำโลกที่สวยงามและก็ดีที่สุด พวกเราต้องดูให้ดีพิจารณาให้ดี การที่จะสร้างสันติภาพโลกเนี่ยจะทำอย่างไร ตอนนี้ เรามีจุดเด่นประเทศไทยของเรานั้นมีจุดเด่น จุดที่ยอดเยี่ยมที่สุด โดยเฉพาะธรรมะของพระเจ้านั้น สามารถบำบัดโรคได้ทุกชนิด ระบบของข้อจุงเจ็ดนั้น เป็นธรรมะคลายทุกข์ หมายว่าทุกข์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในดวงจิตของเรา เกิดขึ้นกับทางกายของเรา โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา เราสามารถบำบัดได้ด้วยธรรมะของพระเจ้า นี่คือการันตีแล้วก็กำลังจะทำให้พวกเราดู นี่ ที่ผ่านมานั้นเราวิเคราะห์วิจัยหมดแล้ว พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะเอาออกเผยแผ่ต่อชาวโลก เราสามารถที่จะบำบัดโรคของเราได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาเลย นี่คือประเด็นที่ของเราเป็นจุดเด่นกว่าสังคมโลก หลักที่สองของมหาธรรมราชา ก็คือศาสตร์ของพระราชา ศาสตร์ที่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราภูมิพลอดุลยเดชของเรา ท่านวางรากฐานแห่งความมั่นคงทางเศรษฐกิจ พระองค์พยายามสร้างอู่ข้าวอู่น้ำไว้ ให้กับประเทศไทยของเราเป็นต้นแบบเพื่อทั่วโลก จะได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดขึ้น ต่อไปนี้ทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของต่างๆจะไร้ค่าไร้ความหมาย เพราะความวุ่นวายมันเกิดขึ้นที่หย่อมหญ้า สิ่งที่มีค่าคือข้าวปลาอาหารที่พวกเราจะกำลังจะกิน ลมหายใจที่มีอยู่ นี่พวกเราต้องพิจารณาดีๆเรากำลังเตรียมความพร้อม ที่จะสู้กับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นแผ่นดินไหวน้ำท่วม ข้าวยากหมากแพง ตอนนี้เรามีวิธีการ เรามีธรรมะ ที่จะพร้อมที่จะรับสถานการณ์ตรงนั้น พระองค์เมตตาพวกเรา นะให้พวกเราเป็นหมอเองรักษาตัวเอง ให้พวกเราสามารถอยู่ได้ โดยไม่ต้อง มีข้าวปลาอาหารกิน นี่ที่หลวงพ่อดีกำลังจะทำให้พวกเราเห็น เนี่ยตั้งแต่วันที่6วันจักรีที่จริงแล้วเราจะจัดงานในวันจักรี แต่ด้วยพระเดชพระคุณ ท่าน เสด็จมาที่ประเทศไทยมาเยี่ยมเยียนก็เลยถือโอกาสขอโอกาสท่านจัดงานในวันนี้ วันเริ่มต้นแห่งปีใหม่ของประเทศไทย เรียกว่าในยุคสงกรานต์พอดี นี่ศักราชใหม่เปลี่ยนเข้ามาพอดี เนี่ยเราก็เลยเริ่มต้นจากวันนี้ เป็นวันที่3เนี่ย หลวงพ่อดีเองก็จะงดอาหาร แล้วก็ จะ ถึงวันจักรีปุ๊บ ก็จะเข้าถ้ำกักขังตัวเองในห้องมืด ไม่รับอาหารไม่รับน้ำ ไม่กินไม่นอน เพื่ออะไร เพื่อชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมให้กับประเทศ เพราะในอดีต เราเคย ขังมืดเขา กับกษัตริย์ทั้งหลาย ที่เราเคยห้ามหันล้างผลาญ ที่คนโหดร้ายต่างๆเราเคยขังเขาในห้องมืดเพราะฉะนั้น เราต้องมาชดใช้หนี้กรรมหนี้เวรให้กับแผ่นดินของเรา เพื่ออะไร เพื่อประเทศไทยของเรา จะได้เป็นศูนย์กลาง แห่งผู้นำที่แท้จริง คำว่าผู้นำพวกเราต้องดูให้ดี ผู้นำต้องซื่อสัตย์และก็เสียสละ ผู้นำต้องมีมหาเมตตาอันยิ่งใหญ่ ไม่ให้เหมือนทุกวันนี้ ทุกวันนี้เขายังไม่เข้าใจไม่พูดกัน แต่ต่อไปนี้ สามโลกเปิด ออกมาให้พวกเรารู้ ความดีเป็นอย่างไรความชั่วเป็นอย่างไร ตอนนี้วิชานี้กำลังจะเผยแผ่ออกให้คนได้รู้ บาปบุญคุณโทษที่เราทำเอาไว้ให้มันชัดเจนขึ้นให้ปรากฏต่อสายตาโลก นี่คือธรรมะที่พระเจ้าประทานมาให้พวกเราเขาเรียกว่าวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมนา ทุกอย่างมันเป็นกฎเกณฑ์แห่งกรรมที่พวกเราทำเองทั้งสิ้น ทีนี้การที่จะเข้าสู่ ยุคแห่งศรีวิไล พวกเราก็ต้องมาสร้างเหตุปัจจัย ที่จะไปเข้าสู่ยุคนั้นให้ได้ คือการพึ่งพาตนเองให้ได้ และเป็นที่พึ่งของคนอื่นให้ได้ นี่คือเจตนารมณ์ นี่คือวิธีการ ที่เราจะเข้าไปสู่ยุคศรีวิไลให้ได้ ไม่งั้นโลกทั้งโลกก็จะวุ่นวาย เราต้องเป็นแบบอย่างเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับสังคมโลกให้ได้ นี่คือตัวเจตนาที่หลวงพ่อดีจะทำโดยเฉพาะ ที่ตั้งแต่วันที่6วันจักรี จนถึงวันฉัตรมงคลคือ วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ของเราขึ้นครองราชย์ วันนั้นถ้ายังชีวิตยังมีอยู่ ถ้าชีวิตยังมีอยู่ยังออกมาได้อยู่ ก็จะทำหน้าที่ เพื่อที่จะหลอมรวมพลังทั้งแผ่นดินทั้งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และบูรพามหากษัตริย์ทั้งหลายนักรบ ที่เกรียงไกรทั้งหลายที่เคยบรรทันที่เคยกอบกู้แผ่นดิน มาเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองแผ่นดินของเราเอาไว้ ไม่ให้เกิดภัยพิบัติขึ้น นี่คือตัวเจตนา อาจจะไม่ได้มาทำหน้าที่ ตรงนี้อีก เพราะจะอยู่ตามดงตามป่าตามถ้ำตามภูตามเขา ตั้งแต่วันฉัตรมงคลเป็นต้นไปนั้นหลวงพ่อดีไม่มีความหมายแล้ว ละลายหายจากกิจกรรม เพราะเราต้องออกจาก กฎ ที่ครอบ เราอยู่ นะ ฟังให้ดีนะตรงนี้นะอาจจะได้ไม่ได้แต่งเครื่องแบบตรงนี้ เพราะ ว่าแต่อธิษฐานจิตที่หลวงพ่อพุทธเมตตา ที่ประเทศศรีลังกา หลวงพ่อพุทธเมตตาได้ประทานจีวร แล้วก็ สังฆามาหนึ่งชุด โดยความอัศจรรย์ ก็เลยจะใส่ชุดนั้นตลอดชีวิต จะไม่เปลี่ยนแปลงเลย และจะไม่พลัดอะไรอีกเลย นี่คือจะมีแต่หน้าที่เพราะเรารู้หน้าที่ของเราคือการสร้างสันติภาพสู่สันติสุขโลก หน้าที่ของเราคือทำให้ทุกคน นิพพานกายให้ได้ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บให้ได้ ปลอดจากกิเลสตัณหาให้ได้ นั่นบ่งบอกว่าผู้มีบุญจะเข้าใจผู้มีปัญญาจะเข้าใจ ผู้จะมีบุญที่จะหนุนเนื่องเข้าสู่แดนนิพพานจะเข้าใจ เพราะเราจะพึ่งพาตนเองทุกอย่างล้วนแต่ประสบการณ์ทั้งสิ้น มันอาจจะมีความขัดแย้งกับด้านสายปริยัติบ้าง ก็ไม่เป็นไรเพราะหลวงพ่อดีไม่เคยขัดแย้งใคร ตอนนี้ปรารถนาอย่างเดียวคือให้ทั่วโลกนี้เข้าใจว่า ธรรมะดีเป็นอย่างไร ธรรมะชั่วเป็นอย่างไร บาปเป็นอย่างไรบุญเป็นอย่างไร ขอให้พวกเราได้ละชั่ว บาปทั้งหลายทั้งปวงออกจากดวงจิตของเราให้ได้ เพราะบาปทั้งหลายทั้งปวงจะนำความทุกข์ความเศร้าหมอง มาสู่ดวงจิต มาสู่กายของเรา ถ้าพวกเรายังเบียดเบียนเนื้อสัตว์ยังเบียดเบียนกันอยู่ แน่นอนกรรมนั้นย่อมส่งผลมาให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นเราสมควรละสิ่งเหล่านี้ออกจากดวงจิตอย่าได้ทำบาปอีกเลย นะ แล้วมาเสริมเพิ่มเสริมเพิ่ม คุณงามความดีให้มันเกิดขึ้นในดวงจิตของเรา เพื่อเราจะได้รับแต่ความสุขความสงบความเย็นความสบาย เนี่ยทำนิพพานกายทำนิพพานจิตให้มันเกิดขึ้นในดวงจิตของเรา รู้ตัวขณะทุกขณะที่เรา ได้รับแรงกระทบภายนอกซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากเลยธรรมะของพระเจ้าเป็นเรื่องง่ายล้วนแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของหลวงพ่อดีเท่านั้น ตอนนี้ ไม่ศึกษาอะไรเลย เพราะทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นประสบการณ์ทั้งหมด ถ้าเราเห็นธาตุถ้าเราเห็นธรรม ธรรมะคือหน้าที่คือกฎของจักรวาลที่มันมีอยู่กฎธรรมชาติที่มันมีอยู่กฎธรรมจักรที่มีอยู่นั่นคือธรรมคือหน้าที่ของมัน ที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงกฎตัวนี้ไปได้เลย ถ้าเราเห็นยังเห็นวัตถุเป็นสิ่งของอยู่พวกเราย่อมโดนหลอกเป็นธรรมดา เพราะเรายังไม่เข้าใจหน้าที่ของเขา เหมือนเรายังไม่เข้าใจหน้าที่ของตัวเองนั่นเอง ถ้าเรามีปัญญาเกิดขึ้น เราจะเห็นหน้าที่อันชัดเจนของเรา มากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ทันทีนั่นคือธรรมะนั่นคือปัญญาที่มันเกิดขึ้นแล้วกับเรา ถ้าเราเป็นบุคคลที่จะเป็นที่พึ่งของคนทั่วโลกได้ ของทั้งสามโลกได้ นั่นคือยิ่งใหญ่แห่งความเป็นพุทธะ พุทธะคือผู้รู้คือผู้ตื่นคือผู้เบิกบาน นั่นคือพุทธะเพราะฉะนั้นชาวพุทธ เป็นผู้ที่มีปัญญาคำว่าพุทธะรู้ รู้ดีรู้ชั่ว รู้ในบทบาทหน้าที่ของตัวเองที่จะทำว่ามันดีหรือเลว รู้บทบาทหน้าที่ของทุกอย่างที่เรา ในโลกในจักรวาลนี้มีอยู่นั่นคือรู้องค์ความรู้ ในเมื่อเรารู้บาปบุญคุณโทษ แล้วเราก็ตื่นมาทำหน้าที่ของเรา คนเรา ถ้าเห็น ขุมนรกอยู่ต่อหน้า เราก็จะกลัวแต่นี่เรามองไม่เห็น เราก็เลยไม่กลัว เพราะทุกวันนี้คนทั่วโลก ล้วนแต่กำลังหลับฝันอยู่ ฝันอยากได้นู่นฝันอยากได้นี่ อยากทำนู่นอยากทำนี่ ยังไม่เข้าใจความจริง ยังไม่เห็นความจริง นี่เขาเรียกว่ายังฝันอยู่ ยังเพ้ออยู่ยังหลับอยู่ยังไม่ตื่นเขาเรียกว่าอวิชชาครอบงำอยู่ เนี่ยสักวันหนึ่งถ้าพวกเราตื่นขึ้นมา คนที่จะตื่นได้ต้องเห็นทุกข์ซะก่อน นั่นแหละพอเห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรมที่แท้จริง เหมือนอย่างที่ประสบการณ์ที่ผ่านมา ตอนนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีความทุกข์มาครอบงำ จิตดวงเล็กๆดวงนี้อีกเลย นี่แหละคือประสบการณ์อยากให้พวกเรา ทุกท่านทุกรูปทุกนาม ได้เป็นเช่นนี้ได้เห็นเช่นนี้ได้อยู่อย่างนี้ หน้าที่ที่เราจะทำคือสร้างสันติภาพสู่สันติสุขโลกเพราะฉะนั้นประเทศของเราต้องเป็นศูนย์กลาง นี่คือสัญญาของพวกเราทั้งหลายเอาไว้ถ้ายังไม่ตาย ถ้ายังไม่ชีวิตยังไม่ดับภายในเดือนนี้เพราะเราจะงดอาหารงดน้ำไม่กินไม่นอน ไม่ได้ทรมานตัวเองบางคนบางครั้งอาจจะว่า เราปฏิบัติเบียดเบียนไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้แสวงหาธรรม เราเข้าใจในธรรม อย่างดีธรรมะของพระเจ้า ไม่มีอะไรบิดเบียน เป็นอยู่ที่นั้นเองเข้าใจ อย่างลึกซึ้ง และพร้อมที่จะเปิดเผยให้กับชาวโลกได้รู้แล้วทำได้จริงด้วย เนี่ยจะอยู่อย่างไรเพราะสอน ลูกๆเสมอว่า เราจะอยู่กับลมหายใจ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราจะไม่ตาย เพราะฉะนั้นจะพิสูจน์ให้คนทั้งหลายได้รู้ว่า ฉันจะอยู่กับลมหายใจเพื่อเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า ฉันไม่กินฉันก็อยู่ได้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกๆในการ เสริมสร้าง สมรรถภาพศักยภาพของตัวเอง ให้เป็นที่พึ่งของคนอื่น เวลาเกิดภัยพิบัติมาข้าวยากหมากแพงจะได้สละ ข้าวปลาอาหารที่มีอยู่ให้คนอื่นที่ยังไม่เคยฝึก นี่คือเราต้องเสียสละให้คนที่ยังอดอยากอยู่ นั่นคือตัวเจตนา เราจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นนี่คือเจตนา ไม่ใช่เราจะไปขอพึ่งคนอื่น ฟังให้ดีนะ ทุกๆของคนอื่นต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นให้ได้ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะเข้าใจ ถ้ายังสงสัยจะอยู่กับพวกเรา ยังไม่ได้เข้า ถึงวันที่6ถ้ามีข้อใดสงสัยในธรรมะของพระเจ้า จะคอยตอบปัญหาทุกเรื่อง สงสัยเรื่องอะไร ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่6หลังจากวันที่6แล้วไม่มีโอกาสได้พูดกันอีกเลย เพราะจะอยู่ในห้องมืด ไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันใดๆเลย นั่นคือเข้าสู่กรรมฐานอย่างถูกต้อง เพื่ออะไรเพื่อใช้หนี้กรรมให้กับประเทศของเรา เพื่อลดกระแสแห่งสงครามโลกที่มันกำลังจะเกิดขึ้น บุญบารมีเท่านั้นที่จะคุ้มครองเพราะฉะนั้นเราต้องปราบพญามารด้วยจิต ที่เข้มแข็งกว่าเขา จิตที่เมตตากว่าเขา จิตที่มีความกรุณามากกว่าพญามารทั้งหลายทั้งปวง เพราะเรารู้นิสัยของพญามารดี พญามารนั้นคือต้องการอำนาจ ต้องการบริวาร ต้องการความยิ่งใหญ่เกรียงไกร นั่นคือนิสัยของพญามารเพราะฉะนั้นเรารู้นิสัยเขานะเราก็เลยต้อง ให้ในสิ่งที่เขาต้องการแม้แต่ชีวิตของเราก็ให้ กับชาวโลกได้ นี่คือลักษณะที่เราต้องทำเกิดขึ้นแล้วกับเราก่อนนะเพราะฉะนั้น เราก็จะ สวดมนต์ นะและก็นั่งสมาธิสักแค่10 นาทีพอเพราะเวลามีน้อย นะก็จะได้ ขอพวกเราได้ไหว้พระสวดมนต์ทำกิจกรรมของพวกเรานั่นคือ อธิษฐานจิตร่วมกัน นะ แล้วเจ็บ เอาตัวนี้นะ